สวัสดีครับม่อนดอย Channel นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาดูวัวที่คอกใกล้บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับวัวคอกม่อนดอยก็ไม่มีสักตัวแล้วนะครับ ขายไปหมดแล้วครับ ขายไปปีที่แล้วนะครับ อ่า สัปดาห์นี้คาดว่าจะจะซื้อมาเลี้ยงสักสองตัวก่อนนะครับ ตอนนี้พามาชมคอกข้างของม่อนดอยนะครับ นี่ครับ แกเลี้ยงมาห้าปีหกปีแล้วนะครับ เลี้ยงวัวตัวหนึ่งขยายพันธุ์ได้มาขนาดนี้นะครับ สำหรับคอกนี้นะครับ เป็นไทยพื้นบ้านลูกผสมทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ มีอยู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบตัวนะครับ จากวัวตัวเดียวนะครับ แล้วก็ขายไปออกก็มีบ้างนะครับ ตอนนี้มียี่สิบตัวนะครับสำหรับคอกนี้ อาทิตย์นี้ผมจะไปดูที่ตลาดนะครับ จะไปหาซื้อวัวนะครับ เห็นว่าช่วงนี้ราคาลงนะครับ ได้หรือไม่ก็ดูกันอีกทีนะครับ ผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ผมก็เสียดายวัวชุดที่แล้วนะครับ ของม่อนดอยนะครับ ที่ขายออกไปนะครับ ขายไปก็ขาดทุนนิดๆนะครับ ขายไปก็ไม่ได้กำไรนะครับ ครับ ปีนี้จะกลับมาเลี้ยงอีกรอบนะครับ สำหรับนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้วัวราคาลงนะครับ ผมจะใช้ช่วงนี้นะครับ เริ่มซื้อวัวเข้ามาที่คอกม่อนดอย สักสองตัวก่อนนะครับ ยังไงผมจะอัปเดตคลิปต่อไปให้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ